ผมเริ่มทำ portfolio เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ ซึ่งเป็นช่วงก่อนเปิดสมัครรอบพอร์ตของมหิดลเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ณ ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการทำพอร์ตเลยครับ แต่ใช่ครับพอร์ตของผมในตอนแรกนั้น สภาพก็ดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ และจากการหาข้อมูลอันดุเดือดและจากการถามคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นครู พ่อแม่ แฟน เพื่อน และคนอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ได้รู้ถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลง mindset ของผมในการทำ portfolio ของผมไปตลอดกาล และในคลิปนี้ครับผมจะมาแชร์สิ่งนั้นกัน
ระเบียบนะคะ น้องๆทุกคนจะต้องอ่านระเบียบดีๆเลยว่าเขายื่นสมัครได้วันไหน เกรดขั้นต่ำเท่าไหร่ หรือมีอะไรข้อจำกัดยังไงหรือเปล่าเรื่องพื้นที่เรื่องอายุ
ใช่ครับ อ่านระเบียบให้ดี เพราะว่าถ้าทำผิดเนี่ยอาจจะโดนตัดสิทธิ์ตั้งแต่กรรมการยังไม่ได้อ่านพอร์ตของเราเลยก็ได้ แล้วก็บางมหาลัยเนี่ยอาจจะกำหนดสิ่งที่มีสิ่งที่ต้องทำลงไปในพอร์ตครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดตัวอักษร สีตัวอักษร รูปแบบการนำเสนอจำนวนหน้า หรือหน้าที่บังคับที่ต้องมี เช่นสารบัญคำนำและ เอส โอ พี ครับ ยกตัวอย่างเช่นปีล่าสุดครับที่จุฬาออกระเบียบออกมาครับว่าให้จัดเรียงผลงานและกิจกรรมต่างๆ ให้อยู่ในรูปแบบของตาราง และสิ่งที่น่าเศร้าคือมีหลายคนที่ทำผิดกฎระเบียบข้อนี้และโดนตัดสิทธิ์ไป โดยการเช็คระเบียบเพื่อเป็นแนวทางในการทำพอร์ตในปีนี้นะครับ ทุกคนสามารถค้นหาชื่อคณะตามด้วยชื่อมหาลัย และตามด้วยคำว่ารอบพอร์ต ซึ่งสิ่งที่จะขึ้นมาก็คือระเบียบของปีล่าสุด ซึ่งถือว่าเป็นปีเก่านะครับ เอาไปดูเป็นแนวทางได้ แต่ถ้าระเบียบใหม่ออกมาแล้วไม่เหมือนของปีเก่าเนี่ยให้ยึดของปีใหม่นะครับ และเมื่อเราดูระเบียบอะไรเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะทำต่อมาก็คือการลงมือทำ portfolio ครับ ซึ่งคอนเซปต์ที่ผมยึดไว้ในการทำ portfolio ก็คือความเรียบง่าย และเน้นแค่เนื้อหาครับสำหรับผมการทำพอร์ตไม่จำเป็นต้องตกแต่งอะไรให้มากมายครับ แต่ถ้าอยากตกแต่งเยอะผมแนะนำว่าพยายามให้ไม่ตกแต่งจนรกจนเกินไปครับ พยายามให้เนื้อหาอ่านง่าย และเด่นชัดที่สุดครับ เพราะถ้ากรรมการเห็นว่าพอร์ตเราค่อนข้างที่จะรกแล้วก็อ่านยากเนี่ย กรรมการอาจจะถอดใจในการอ่านพอร์ตเราไปเลยก็ได้ และที่สำคัญนะครับ การเว้นระยะห่างตัวอักษรให้เหมาะสมก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ควรเน้น เพราะว่าถ้าตัวอักษรชิดหรือห่างเกินไป อาจจะทำให้ผู้อ่านปวดตาได้ครับ และสิ่งต่อมาครับก็คือการวางโครงร่างครับว่าในแต่ละหน้าเราจะใส่อะไรลงไปบ้าง ยิ่งถ้าบางมหาลัยกำหนดจำนวนหน้าเอาไว้เนี่ยเราควรที่จะวางดีๆเลยครับว่าในแต่ละหน้าควรจะเป็นอะไร และที่สำคัญครับอะไรที่ไม่ควรใส่หรือใส่ไปแล้วไม่จำเป็นเนี่ยก็ควรตัดออกครับ อย่างเช่นสารบัญครับ สารบัญเนี่ยเป็นหน้าที่กรรมการส่วนใหญ่จะเปิดข้ามไปที่ส่วนเนื้อหาเลยครับ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับเราจะเสียหน้าหนึ่งหน้าเต็มๆในการใส่เนื้อหาของเราไปเลย วงเล็บตัวโตๆนะครับว่าถ้ามหาลัยไม่บังคับเนี่ยไม่ต้องใส่มาก็ได้ครับ ย้ำเลยครับถ้ามหาลัยไม่บังคับให้ใส่ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ และหลังจากที่เราวางว่าแต่ละหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรแล้วครับ ทีนี้เราก็ต้องมาวางกิจกรรมแล้วครับว่าในแต่ละหน้าเนี่ยกิจกรรมเราควรจะมีอะไรบ้าง หลังจากที่คลิปที่แล้วครับเราได้จัดกิจกรรมให้ตรงหมวดหมู่แล้วนะครับ เราก็จะนำกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยมาวางในพอร์ตของเรากัน ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เรียงกิจกรรมใหญ่ๆเอาไว้ก่อนกิจกรรมเล็กๆครับ เช่นกิจกรรมแข่งขันระดับชาติ แข่งขันรายการใหญ่ๆไฮโอลิมปิกชาการต่างๆ เอาไว้ข้างหน้าครับ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้พอร์ตเราทำให้กรรมการในอยากอ่านต่อว่าเรามีดีอะไรครับ และสิ่งต่อมาก็คือการเขียนเนื้อหาครับ การเขียนเนื้อหาเนี่ยควรสรุปให้กระชับไม่ยืดเยื้อ พยายามตอบตัวเองให้ได้ว่ากิจกรรมที่เราได้ไปทำมาเนี่ยเราได้ทำอะไรที่ไหนอย่างไร และได้อะไรจากกิจกรรมนั้นมาบ้าง แบบไม่ยืดเยื้อครับ และใจความสำคัญนั้นต้องไม่หายไปด้วยนะครับ หากกลัวว่าคำจะไม่สวยลองเขียนออกมาในกระดาษ และลองเกลาคำอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ ต่อมาก็คือการใส่รูปและเกียรติบัตรครับ การใส่รูปเนี่ยไม่ควรใหญ่เกินไป หรือเล็กจนเกินไปครับ เพราะว่าจะทำให้เปลืองเนื้อที่และดูรกสำหรับผมเนี่ยผมจะใส่กิจกรรมละ สองถึงสาม รูปก็พอครับ และจัดรูปให้เท่าๆกันเผื่อพื้นที่ให้วางเกียรติบัตรด้วยครับ และเกียรติบัตรก็เช่นกันครับ พยายามอย่าให้เล็กจนเกินไป และไม่ใหญ่จนเกินไปครับ แล้วก็ถ้าเล็กจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ไม่เห็นชื่อและชื่อกิจกรรมที่เขียนอยู่บนเกียรติบัตรของเราได้ครับ พยายามจัดทั้งสองอย่างนี้ให้เป็นก้อนๆครับ พยายามอย่าชิดหรือห่างจนเกินไป แต่ถ้าเกียรติบัตรเยอะจนใส่ไม่พอในส่วนเนื้อหาเนี่ยทำยังไงดีนำมาต่อท้ายครับ ใช่ครับนำมาต่อตรงส่วนท้ายของ portfolio ครับ วงเล็บว่าถ้าหน้าเหลือนะ เพราะบางคนครับเกียรติบัตรเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดครับ แต่ใจก็อยากโชว์ให้กรรมการเห็นครับว่ากูเก่ง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีครับ เอามาไว้ท้ายสุดก็ได้ครับ และเกียรติบัตรที่นำมาไว้ท้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นเกียรติบัตรของงานที่ไม่ใหญ่มาก ไม่เด่นมาก หรือว่าเด่นน้อยกว่าที่เอาไปไว้ในส่วนของเนื้อหาครับ เอามาเรียงๆไว้ก็ได้ครับ ถ้าพื้นที่เหลือเนี่ยให้เราเขียนหัวข้องานของเกียรติบัตรไว้ด้วยก็ได้ครับว่าเราได้เกียรติบัตรนั้นมาจากกิจกรรมอะไร เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ หากใครมีข้อสงสัยคำถาม หรือข้อติชมอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยครับ สัญญาว่าจะตอบทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบครับ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะเริ่มทำพอร์ตไม่มากก็น้อยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนทุกคนกดไลค์กดติดตามไว้นะครับเพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องของผมครับ และคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเทคนิคการสอบสัมภาษณ์ที่ผมใช้ในการสอบสัมภาษณ์ที่ผ่านมาครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการทำพอร์ตแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันเลยครับ สวัสดีครับ